กลับมาลุยกันต่อนะครับกับ LWC Super Champ นะครับและนี่คือรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับศึกมวยรอบ Global House แปด Man Tournament Championship นะครับศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณและที่สำคัญนะครับฉลองครับครบรอบ ยี่สิบหก ปี Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรกว่าแปดสิบสาม สาขาทั่วประเทศล่าสุดที่ชุมพรนะครับช็อปผ่านช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลเฮ้าส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือแอปพลิเคชัน Click and Collect ได้เลยนั่นเองนะครับและค่ำคืนนี้ยังลุ้นรางวัลพิเศษด้วยนะครับ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดใครจะได้ไป Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมใครจะได้ไปนะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้กับบ้านของคุณนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับและวันนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ นักชกในมุมน้ำเงินจากอิหร่านนะครับ Please welcome from the blue corner from Iran Hasan Wadanira. และนักชกในมุมแดงครับจากประเทศไทยนครสวรรค์นะครับฝีมือดีครับ From the red corner ก้องไกร สิงห์พยัคฆ์เรนทัพมวยไทย และกรรมการผู้ชี้ขาดคุณบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับ
และก็มาถึงเวลาของคู่ชิงชนะเลิศครับศึกมวยรอบ Global House แปด Man Tournament กลางปีครับ ก้องไกลสิงห์พยัคฆ์เรนแทบมวยไทยพบกับฮัสซันวาดานิราจากอิหร่านครับ
อ่ะนัดแรกก้องไกลเอาชนะมูฮัมหมัดคาริวมานะครับส่วนฮัตซันเนี่ยเอา ชนะบังลอนมานะครับ
อ่าไม่ต้องไหว้ครูนะครับเพราะเพราะว่าไหว้ครูกันมาแล้วนะครับ ในคู่ที่หนึ่งแล้วก็คู่ที่สองที่ผ่านมาครับไปกันเลยครับใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ครับ ศึกมวยรอบ Global House แปด Man Tournament ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์
ฟอร์มดีทั้งคู่ครับในนัดแรกครับ ก็เลยทะลุมาถึงนัดชิงครับ ติดตามกันเลยครับใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นี้ครับ รูปร่างใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก้องไกลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับฮัสซันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ สี่ครับ อืม
โอ้โหรูปร่างใหญ่โตจริงๆครับฮัสซันครับ แต่ว่าก้องไกลนี่ก็โชว์ฟอร์มในรอบแรกนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ ต่อกับโมฮัมหมัดคาลิวนี่เรียกว่าโอ้โหขาดกระจุยครับ โอ้โหหมัดซ้ายครับน่ากลัวครับ
อืม
ฮัสซัน
โอ้ขยับเปิดเกมเข้าหาเลยนะครับก้องไกล เอาลูกหนักมาสู้เลยครับ อ่าแล้วครับฮัสซันสาดแข้งซ้ายครับอาวุธหลากหลายเหมือนกันครับ เกี่ยวล้มลงไป ลุยต่อครับ หาจังหวะต่อยหมัดครับฮัสซันมีตัดลำตัว นี่ครับ ฮัสซันนี่จากอิหร่านนะครับยี่สิบเจ็ดปี ส่วนก้องไกลนี่ยี่สิบหกปีจากนครสวรรค์ครับ แต่ว่าซ้อมอยู่ที่มาเลเซียครับสิงห์พยัคฆ์เรียนแถบมวยไทยหมัดชุดของฮัสซันครับ
โอ้โหต่อยลำตัวครับสวยครับก้องไกลครับลูกนี้ครับเจอเข้าไปถึงกับหยุดเหมือนกันนะครับฮัสซัน ต้องตีกันเชียงหนีเลยครับ หมัดสู้หมัดนะครับอ่าล้วงลำตัวครับฮัสซันครับมีแข้งซ้าย ก้องไกลต่อยลำตัว
โอ้โหดูครับแลกกันสนุกเลยครับ สมกับเป็นคู่ชิงจริงๆครับ อาวุธทันกันหลากหลายทั้งคู่ครับ วัดความแม่นกันหน่อยครับตัดลำตัวครับฮัสซันพยายามฟันศอกครับแหมบวกศอกโต้เหมือนกันครับ ก้องไกล สับขาครับพยายามต่อยหมัด อ่ะลุยไปลุยไป ตัดลำตัวแล้วสับขาเหมือนกันครับ อ่ะบวกหมัดครับโอ้โหอาวุธอีกเหมือนกันเลยครับ
โอ้แต่ว่าก้องไกลที่โดนหมัดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ พยายามเดินหน้าเปิดหน้าท้าดวลเลยครับ ขยับมาบวกหมัดกันครับหมัดขวา โอ้โหยกแรกก็มันซะเลยครับต่างคนต่างโดนครับอ้าวหมัดใครแม่นหมัดใครหนักกว่ากันครับใครจะทนกว่ากัน เข้าไปโอ้โหมีหมัดซ้ายรวบมากอดมาตีได้ไหม
อืมโอ้ยกแรกก็เดือดแล้วครับ ดูฮะกองเชียร์ที่มุมแดงนี่มาเชียร์ก้องไกลเยอะมากครับวันนี้ทีมหน้าเลยครับ
โอ้ย
อ่าแล้วครับกระโดดต่อยครับอ้าวก้องไกลสับขาครับ โอ้หนักๆทั้งนั้นแหละครับมวยเวทใหญ่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์จังหวะบวกหมัด
โอ้โหต่อยกันในมวยสากลเลยครับตอนนี้มีแต่หมัดล้วนๆครับมีศอกครับ ก้องไกลก็ไม่กลัวครับ ฮัสซันก็ไม่มีเกรงครับ โอ้โหฮุกซ้ายครับโดนเต็มๆครับแม่ถึงกับพังงาไปนะครับฮัสซัน
อืม
โอ้ดูแล้วนิ่งกว่าเยอะครับหัวแข้งซ้ายไปเต็มๆครับ
นะดูครับ ตอนนี้นี่มีอะไรใส่ให้หมดเลยครับ อ่ะประหยัดประหยัดอาวุธไม่ได้ครับถึงตอนนี้ครับพยายามจะต่อยหมัด ขยับครับขยับครับก้องไกลเจอแข้งซ้ายครับโอ้โหเต็มแข้งครับหมดยกที่หนึ่ง
ชนะเลิศประจำสัปดาห์ของศึกมวยรอบ Global House แปด Man Tournament ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ครับสายนี้ใครจะเป็นแชมป์ครับอีกไม่กี่อึดใจครับ ไปดูไฮไลท์ครับยกแรก มีต่อยซ้ายลำตัวนะครับก้องไกล พยายามจะถีบหน้านะครับฮัสซัน ก่อกวนไปมาไปมาแล้วครับแหมมาสร้างความรำคาญให้กับก้องไกลเลยครับ
อืมนะยกแรกผ่านไปครับคู่ขี้เหลือเกินครับ ยกที่สองครับลุยต่อครับ สาดแข้งสาดคืนครับแม่อาวุธใกล้เคียงกันอาสับขาครับฮัสซัน อ่ะบวกหมัดงัดศอกครับ โอ้โหดูครับแลกกันช็อตต่อช็อตไม่มีใครยอมใครเลยครับอาจังหวะรวบเอวครับ ไม่ชัดครับกรรมการแยก ขยับลุยต่อครับฮัสซันครับ แหมเหมือนกับ เดินทั้งคู่นะครับ แผนมาแบบนี้ครับไม่มีใครอยากถอยครับตอนนี้แข้งของฮัสซันหมัดของก้องไกลไม่โดนเอาไม่ถึงครับหมัดนี้ครับเฉียวไปแต่แข้งนี้ได้ครับแลกกับหมัดของฮัสซัน
แม่เฉียวไปเฉียวมาเลยครับหมัดของทั้งคู่ครับ เข้าไปโอ้โหต่อยลำตัวครับ โดนจังๆแล้วก็เดินตามเข้ามานะครับก้องไกล จะมีศอกกลับครับแต่ว่าไม่โดนเอาแม่ไปออกการ์ดท้าทายครับไปออกการ์ดเชิญครับ หมัดขวาไม่โดนครับก้องไกลเสียบเข่าขวามาทีบ
อืมโอ้โหดูครับ เรียกว่าช็อตต่อช็อตดอกต่อดอกครับอาวุธที่ออกครับแข้งซ้ายครับแลกกับหมัด อ่ะ วันนี้นี่แหมถ้าเกิดใครชนะก็คงจะต้องต่อยหกยกนะครับแบบนี้ว่านัดแรกสามยกทั้งคู่ครับ อาเสียบเข่าครับ ต่อยหมัดครับเอาโดนครับของก้องไกล
แม่เหมือนจะแตกเลยนะครับฮัสซันวาดานิลานครับเจอศอกของก้องไกลเมื่อสักครู่ แต่แต่ว่าก็ยังมีหมัดขวาครับอาจจะดึงศอกกลับครับไม่มีจังหวะ ขยับตามมาทันทีครับก้องไกลเตะขวาต่อยขวารวบไว้ก่อนครับตีไม่ได้กรรมการบุญเลิศแยกออกมา
อืม โอ้โหดูครับใครจะยุบใครจะแผ่วครับแบบนี้อ้าวยังคงลุยต่อครับก้องไกล มาฮุกซ้ายครับ มาฮัสซันมีหมัดโต้เหมือนกันจังหวะบวกหมัดครับบวกหมัดอีกทีนึงครับ มาแล้วครับหมัดของก้องไกลยังหาจังหวะต่อยอ่ะพยายามใช้เหลี่ยมครับจังหวะนี้ จังหวะนี้รวบเอาไว้ครับ โอ้โหเร่งเยอะทั้งคู่ครับ
ต่อยยังไงจะไม่มียกหน้านะครับเร่งแบบแหมไม่กลัวเรี่ยวแรงจะหมดครับเอาแข้งซ้ายไปครับฮัสซัน โอ้แทงเข่าขวาสวย คืนด้วยแข้งซ้ายครับก้องไกลโดนเข็นจับมาแหมเททิ้งลงไป โอ้ถือว่าคู่ขี้สูสีครับ แหมลูกอะไรครับลูกนี้แม่ไม้ทำลายพันหรือเปล่าครับ
อืมอ่าเป็นลักษณะ back kick ครับเจอแข้งซ้ายครับ เกี่ยวล้มลงไปครับแม่ได้เหลี่ยมจังหวะนี้อ้าว ลุกขึ้นมาลุยต่อก้องไกล ฮัสซันก็ ดูครับไม่หนีนะครับดักแทงครับ
โอ้โห แม่เสียบเต็มๆเลยครับฮัสซันวาดานิลาสครับมาลุ้นวงในครับเกาะมาตีเคาะไปเรื่อยๆครับต่างคนต่างเคาะต่างคนต่างตี โอ้ใช้แรงเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับยังเหลืออีกหนึ่งยกนะครับ ยกหน้าครับโอ้โหแข้งซ้ายได้ครับอ้าวฮัสซันมีหมัดครับ เจอแข้งซ้ายเกี่ยวเกี่ยวแหมเอาไม่ลงครับจังหวะนี้ อ่าใครจะมีฮึดมากกว่าครับซ้ายติดบัง แหมดูเหมือนว่าจะช้าลงไปเหมือนกันทั้งคู่ครับใครจะมีก๊อกสองก๊อกสามกระโดดเตะยัดไปเลยครับหมดยกที่สอง
สำหรับก้องไกลสิงห์พยัคฆ์เรนแทบมวยไทยครับ ที่มุมนี่มีเฮอยู่ตลอดครับเสียงเชียร์ครับมีหมัดขวาครับ แหมต่อยเอาทางด้านของฮัสซันนี่ถึงกับพังงะไปครับ เจอศอกแตกด้วยนะครับทางด้านของฮัสซันวาดานิลาส
วัดกันยกสุดท้ายครับ ใครจะเป็นแชมป์ครับ มวยรอบ Global House ประจำสัปดาห์นี้ แม่สองยกที่ผ่านมานี่แลกอาวุธกันสนุกมากครับเป็นมวยรุ่นใหญ่ที่อาวุธครบเครื่องแล้วก็ คือใหญ่แบบ มีความรวดเร็วครับไม่ได้ใหญ่แบบเชื่องช้าครับ มาแล้วครับยกสุดท้าย ขยับขยับหาจังหวะครับ ง้างง้างง้างแม่ยังไม่ออกครับ เตะขามาที่ซ้ายของก้องไกลครับ พยายามต่อยหมัดขยับครับขยับ ขยับสับขาครับ ยังไงยังไงล่ะมีโอ้โห หัวแข้งอีกทีหนึ่งครับโอ้โหเป็นจังหวะเสียหลักของฮัสซันครับเจอแข้งของก้องไกลอ้าวมีสับขาครับโอ้โหยกนี้มาดุมาดุมาคึกเหลือเกินครับก้องไกล
แม่คึกคักคักคึกจริงๆครับยกนี้ก้องไกลครับ เลนเอาฮัสซันนี่หลงทางไปนิดหน่อยอ่ะกลับมาอยู่ในเส้นทางครับต่อยขวาเข้าไปครับป้ายหน้าตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการบุญเลิศแยกออกมาก่อนครับ โอ้โหสงครามจิตวิทยาก้องไกลนี่ถือว่าสุดยอดครับ ยิงหมัดขวายังไม่เข้าเอาเจอแข้งซ้ายเอาคนละแข้งครับ แลกกันไป
อืม
แม่ตอนนี้ต้องบอกกองเชียร์นี่นั่งไม่ติดกันแล้วนะครับ รวบมาใต้ปีกครับทำอะไรไม่ได้ครับแยกออกมา
อืม มาแล้วครับเวลาเหลือรวมๆสองนาทีครับ ใครจะมีฮึดใครจะทำได้ชัดครับอาจังหวะต่อยหมัดรวบเอวเอาไว้ครับตีเข่าครับตีเข่าครับไม่ชัดกรรมการแยกออกมา กรรมการบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับสับมือชกครับ
โอ้โหหัวแข้งซ้ายเต็มๆครับเอามีมาซ้ายครับ
ขยับครับพยายามต่อยจะเจอทีมหมุนเลยครับนี่ครับทีมงานบอกให้เดินนะครับ ทีมงานบอกให้เดินครับ สิงห์พยัคฆ์สิทธิพุทธพิมพ์ครับ พยายามกำชับสั่งให้ทางด้านก้องไกรเดินเข้าหาครับจังหวะนี้จะพยายามกระชากมาตีครับโอ้โห สวยงามเลยครับ เหลี่ยมนี้ของก้องไกร
แต่ลูกนี้วิบวับวิบวับเหลือเกินครับเข้าตาเลยครับ โอ้โหลูกนี้ back kick ไม่โดนครับตัวเองเสียหลักอีกต่างหาก ก้องไกรตอนนี้โอ้โหหัวซ้ายเต็มๆครับเข็นเข็นเข็น แม่กรรมการบอกไม่ได้ครับแบบนี้ครับเดินสามเก้าครับ
อืม นะดูครับ ยกนี้กลายเป็นยกที่ก้องไกรเองถือว่าทำได้ดีนะครับ ตีเข่าตีเข่าแต่ว่าต้องดีให้สุดครับยังเหลือเวลาอีกประมาณห้าสิบวินาที ดูครับใครจะมีฮึดมากกว่าครับ โอ้โหเล่งกันสุดๆครับ นี่ถ้ารวมไฟแรกก็เป็นยกที่หกแล้วครับ สำหรับยกนี้ พยายามเตะซ้าย สาดแข้งอีกทีหนึ่งครับ อ้าว ยังไงโอ้โหเข้าไปก็เจอตั้งเอาไว้แบบนี้ตีไม่ได้ครับ
โอ้บุกแหลกจริงๆครับในช่วงท้ายของฮัสซันครับ เดินแหลกครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับจะเป็นรองหรือว่าจะได้เปรียบ ในขณะที่ก้องไกรตอนนี้มั่นใจครับดูครับ ยืนหลอกล่อแล้วก็รวบไว้ครับรวบไว้พยายามจะสะบัดครับ
อืม อ่าแล้วครับช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหคู่นี้แลกอาวุธกันจน ถึงปลายยกจริงๆครับนี่ครับอ่ะหมดยกสุดท้ายครับ โอ้มั่นใจทั้งคู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับผลการตัดสินครับใครจะเป็นแชมป์
โอ้ดูแล้วเหนื่อยจริงๆครับ นี่มั่นใจเลยนะครับฮัสซันครับ วิ่งสยายปีกทั่วเวทีครับโอ้โหลูกนี้เตะซ้ายเต็มๆครับ แข้งซ้ายของก้องไกลนี่เชื่อขนมกินได้เลยครับ กวักมือมาแล้วก็เตะครับในขณะที่ฮัสซันพยายามจะต่อย ลูกนี้เสียหลักครับ เจอเตะส่งครับวาสลินนี่ปลิวเลย เราดูครับลูกนี้เตะไปที่พับในอ่าพับนอกครับ ขยับไปจะเข่าลอยแต่ว่าไม่ได้ครับมันติดบัง โอ้ดูแลคู่ขี้ครับจะยังไงพบกับคุณแตงโมเลยครับ
และในที่สุดนะครับเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ของศึกมวยรอบ Global House แปด Man Tournament Championship ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรนะครับ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับและผู้ชนะได้แก่นักชกในมุม ในมุมแดงครับ From the red corner ก้องไกรสิงห์พยัคฆ์แรนแทบมวยไทย ขอเสียงให้กับนักชกในมุมแดงก้องไกรครับผม นี่คือผู้ชนะนะครับศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament Championship พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์สาย A ครับ ขอเรียนเชิญคุณสันติเพียรกล้าครับ ผู้อำนวยการสาขาบริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชนนะครับ มอบเงินรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาทให้กับผู้ชนะสำหรับแชมป์สาย A จะได้ไปต่อในรอบชิงชนะเลิศขอเสียงปรบมือให้กับนักชกมุมแดง เอาละครับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับไฟนี้นะครับ และแน่นอนครับรองแชมป์วันนี้จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับและได้สิทธิ์ไปต่อในรอบชิงที่สามในเดือนเมษายนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักชกในมุมน้ำเงิน และสำหรับรางวัล Fight of the Night นะครับคู่มวยดุเดือดจาก Global House ประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ คู่ที่สามระหว่างชัดชัยน้อยสิทธิ์เบญจมะนะครับกับคาเมโลมาเชส จากอิตาลีนะครับรับรางวัลไปแบ่งกันเลย หนึ่งหมื่น บาทจาก Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ และแน่นอนนะครับเงินรางวัลนะครับ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมจาก Global House ประจำสัปดาห์นี้ตกเป็นของการะเกดเครื่องดื่มคอมมานโดเป็นมวยหญิงนั่นเองนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือนะครับวันนี้ต่อยได้อย่างยอดเยี่ยมรับรางวัลไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับจาก Global House ครบหลากหลายให้กับบ้านของคุณนั่นเองนะครับ เอาละครับเสาร์หน้านะครับยี่สิบเจ็ดมกรานะครับห้ามพลาดนะครับมามันกันต่อนะครับเดือดเดือดทั้งนั้นศึกมวยรอบ Global House eight Man นะครับทัวร์นาเมนต์พิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์สาย B มีนับมีน็อกให้ได้ชมกันแน่นอนนะครับรวมไปถึงศึกไต่บัลลังก์แชมป์ลุมพินีนะฮะก็จะกลับมาเช่นเคยนะครับในสัปดาห์หน้าจากสนามมวยลุมพินีนะครับการถ่ายทอดสดมวยมันถึงใจ LWC Super Champ นะครับผลิตรายการโดยบริษัทเมตาพาร์คจำกัดนะครับ เมตาพาร์คสปอร์ตแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์สามารถร่วมสนุกรับของรางวัลมากมายนะครับได้ทางโซเชียลมีเดียนะครับมีทั้ง Facebook YouTube นะครับและขอขอบคุณนะครับฉลองครบรอบ ยี่สิบหก ปี Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรกว่า แปดสิบสาม สาขาทั่วประเทศนะครับล่าสุดก็ที่ชุมพรช็อปผ่านทางออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลเฮ้าส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือแอปพลิเคชัน Click and Collect เงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับของครบของดีมองหาป้ายจระเข้ Twin Special อุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับโลก แน่นอนครับ และนี่คือความมันที่มอบให้จัดหนักจัดเต็มทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วกลับมาพบกันกับ LWC Super Champ สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถูก คุ้ม สินค้าแน่น สะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ